สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามข่าวสารในวงการฟุตบอลนะครับล่าสุดเลยเนี่ยเรามาดูกันที่จู๊ดซุนซับเบลนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีโอกาสนะครับได้มาเยือนประเทศไทยนะครับแล้วก็ดูทีมชาติไทยเนี่ยลงแข่งในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าล่าสุดสถานการณ์ของเจ้าตัวเนี่ยโดยการอัปเดตก่อนที่ตลาดจะปิดเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่าน่าจะมีการโยกย้ายแหละครับเพราะว่ากำลังจะได้ต้นสังกัดใหม่ก่อนตลาดเนี่ยมันจะปิดลงนะครับกอร์โดบ้าครับเตรียมที่จะบรรลุข้อตกลงกับดันเฟิร์มลินแอตเลติกสโมสรในดิวิชั่นสองของสกอตแลนด์นะครับจู๊ดซุนซับเบลครับดาวยิงลูกครึ่งไทยอังกฤษเนี่ยไปเล่นที่กอร์โดบาในฤดูกาลนี้ก็หลังจากหมดสัญญากับท็อตแนมฮอสเปอร์ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตอนนั้นเนี่ยโอ้โหเสียดายเหมือนกันเนาะตอนอยู่กับเชลซีเนี่ยได้ลงไปแล้วนะครับแล้วก็มีการโยกย้ายไปอยู่ท็อตแนมฮอสเปอร์ด้วยค่าเหนื่อยค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าก็เจอกับปัญหาในการขึ้นสู่ชุดใหญ่แหละครับเพราะว่ายังไม่สามารถที่จะสอดแทรกขึ้นไปได้นะครับก็เลยกลายเป็นว่าเจ้าตัวเนี่ยต้องย้ายมาอยู่ที่สเปนนะครับแล้วที่สำคัญปัญหาในการปรับตัวที่สเปนเนี่ยก็อาจจะยากพอสมควรทำให้ได้โอกาสลงสนามเนี่ยเพียงแค่หนึ่งร้อยสี่สิบห้านาทีเท่านั้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าตัวก็มีคำถามแหละว่าทำไมถึงได้โอกาสในการลงสนามมากกว่านักเตะ local หรือว่านักเตะท้องถิ่นสเปนทั้งๆที่เขาลงไปเขาก็ทำผลงานได้ดีนะครับจนเป็นที่มาที่ว่าเจ้าตัวอาจจะไม่ happy ในการอยู่กับคอร์โดบานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยย้ายเพื่อไปหาโอกาสที่ลงสนามมากขึ้นดีกว่าไหมดีกว่าที่ไม่มีโอกาสจะได้ฉายแสงเลยอะไรประมาณนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีหลายทีมนะครับที่สนใจเนี่ยแต่ทำไปทำมาเนี่ยน่าอาจจะเป็นในแนวอังกฤษสกอตแลนด์หรือเปล่าที่ดูแล้วเหมาะสมกับเจ้าตัวมากกว่านะครับซึ่งล่าสุดครับดันเฟิร์มลินคือทีมที่มีโอกาสมากที่สุดในการจะคว้าตัวเจ้าตัวไปร่วมทีมปัจจุบันเจ้าของทีมดันเฟิร์มลินเนี่ยก็คือบริษัทพาร์คเบนช์นะครับที่เพิ่งเข้าไปซื้อหุ้นจำนวน สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของกอร์โดบาทำให้การเจรจาดีลของจู๊ดซุนซับเบลเนี่ยน่าที่จะราบลื่นนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าถ้าหากว่าไปแล้วมีโอกาสลงสนามมากขึ้นจะเป็นแบบไหนอย่างไรส่วนนะครับโอกาสในการที่จะมาเล่นให้กับทีมชาติไทยในช่วงชิงแชมป์เอเชียเนี่ยผมว่าอาจจะมีการเคาะสนิมกันได้เพราะว่าตอนนี้แนวรุกในบ้านเราเนี่ยผลงานก็ค่อนข้างที่จะดีนะแล้วทุกคนลงสนามไงกับคนที่ไม่ได้ลงสนามอันนี้ก็จะเป็นโอกาสสำหรับเจ้าตัวที่ยากขึ้นไปอีกนะครับแต่ถ้าหากว่าอิชิอิถูกใจแล้วเอาลองมาใช้งานดูแล้วยิงในเกมที่อาจจะไม่ได้ยากมากอย่างเงี้ยอาจจะสร้างความมั่นใจให้กับเจ้าตัวเพิ่มมากขึ้นแล้วไปโชว์ศักยภาพยังต่างแดนนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวต้องรอกันไปนะครับขณะที่แนวรุกทีมชาติไทยเมื่อกี้เพิ่งพูดถึงไปเนี่ยนะครับช้างศึกเขาก็มาลงว่าตอนนี้เนี่ยใครอยู่ห้าอันดับแรกนะครับแนวรุกทีมชาติไทย นะมูลค่าทางการตลาดสูงที่สุดตอนนี้เนี่ยต้องยกให้เป็นสุภชัยใจเด็ดนะครับวัย ยี่สิบหก ปีเนี่ยเจ้าตัวนะครับมีมูลค่าทางการตลาดสูงถึง สี่สิบสองจุดสี่ ล้านบาทและก็ยังเป็นนักเตะไทยที่มีมูลค่าสูงที่สุดในปัจจุบันด้วยนะครับเรียกได้ว่าแพงสุดรองลงมานะครับก็จะเป็นสุพรัตน์เหมือนตาครับมูลค่าใน ยี่สิบแปดจุดสอง ล้านบาทอายุเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นเองนะครับก็น้อยกว่าสุภชัย สี่ ปีขณะที่อันดับสามเป็นบดินทร์ผาลา สิบห้าจุดเก้า ล้านบาทครับก็วัย สามสิบ ปีนะฮะราคาก็ล่วงลงมาหน่อยขณะที่ปรเมศผมว่าถูกไปนะเอาจริงๆปรเมศโอเคแหละอาจจะยังไม่ได้พิสูจน์อะไรนะครับมากมายขนาดนั้นแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดูถ้าเจ้าตัวมีโอกาสไปเล่นอย่างต่างแดนผมว่าราคาน่าจะพุ่งแต่ว่าอายุเริ่มเยอะแล้วนะปรเมศยี่สิบหกปีครับ สิบสี่จุดหนึ่ง ล้านบาทแล้วก็อีกคนหนึ่งซุปเปอร์ซับนะครับธีรศักดิ์เผยพิมาย สิบสี่จุดหนึ่ง ล้านบาทนะครับอายุ ยี่สิบสอง ปีต้องหาโอกาสในการลงสนามให้ได้มากที่สุดแหละครับไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะไปเรื่อยๆไงนะฮะอ่ะอันนี้คือชุดใหญ่นะทุกคนก็มีมูลค่าตามราคาของตัวเองนะฮะในขณะเดียวกันครับโปรแกรมการแข่งขันออกมาในช่วงชิงแชมป์เอเชียที่จะถึงนี้รุ่นแรกเลยคือ ยู ยี่สิบ ครับระหว่างวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ถึง หนึ่ง มีนาคมที่ประเทศจีนจดกันไว้ได้เลยครับเวลามาแล้วนะครับ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันแห่งความรักวันวาเลนไทน์นะครับ สี่โมงสิบห้า เล่นกันที่สนามเซินเจิ้นหนึ่งนะครับเจอญี่ปุ่น สิบสี่ กุมภาพันธ์เจอญี่ปุ่นเลยนะครับแล้วก็ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เจอเกาหลีใต้ สี่โมงสิบห้า เช่นเดียวกันครับก็สนามเซินเจิ้นหนึ่งเหมือนเดิมและซีเรียพบไทยวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์บ่ายสองครับรุ่น ยู ยี่สิบ เนี่ยจะเล่นกันช่วงบ่ายผมว่าดีนะเออถ้ามีอะไรอย่างเงี้ยมันได้ติดตามดูสะดวกหน่อยนะครับแล้วก็ นัดสุดท้ายเปลี่ยนสนามแข่งเล่นกันที่สนามกีฬาศูนย์วัฒนธรรมและกีฬาหลงหัวนะครับถ่ายทอดสดทุกนัด Facebook YouTube นะครับแล้วก็ T-Sport ไปติดตามดูได้อันนี้ใน ยู ยี่สิบ ยู สิบเจ็ด กันบ้างดีกว่าครับ ยู สิบเจ็ด นะครับชิงแชมป์เอเชียจะเล่นกันในวันที่ สามถึงยี่สิบ เมษายนนะครับก็สงกรานต์พอดีเลยนะครับสงกรานต์ดูบอลกันนะครับวันแรกวันที่สามเมษายนอุซเบย์เจอไทยครับสี่ทุ่มตามเวลาประเทศไทยโอคาสสเตเดียมและในเกมที่สองครับเจอกับเจ้าภาพซาอุดิอาระเบียเจ็ดเมษายน เที่ยงคืนสิบห้าที่ King Fahd Sport City Stadium แล้วก็วันสุดท้ายครับสิบเมษายนไทยเจอจีน เที่ยงคืนสิบห้า โอคาสเตเดียมนะฮะก็ถ่ายทอดสดทุกนัดทาง Facebook YouTube เช่นเคยนะครับแล้วรายการนี้เอาแปดชาติเป็นตัวแทนทวีปเอเชียคือถ้าผ่านไปได้อะไม่ต้องไปกลัวใครแล้วนะฮะชนะอูซเบย์ชนะซาอุชนะจีนได้นี่ก็ top top ทั้งหมดแล้วนะครับอ่ะมาดูกันที่ข่าวสะเทือนวงการอาเซียนสักหน่อยนะครับตอนนี้เนี่ยมีข่าวลือแต่ว่าอาจจะยากหน่อยแต่ว่าโอ้โหก็ถือได้เป็นข่าวนะนั่นก็คือจูเวนตุสครับเตรียมที่จะฉกแนวรับคนสำคัญทีมชาติอินโดนีเซียล่ะครับเข้าร่วมทีมในกาโชเซเรียอาอิตาลีกำลังจะมีแผนนะครับที่จะคว้าตัวเจอีเซสประกันหลังกัปตันทีมชาติอินโดจากเวเนเซียหลังจากเจ้าม้าลายล้มเหลวในการคว้าตัวเควินดันโซกองหลังทีมชาติออสเตรเลียของลองในฝรั่งเศสก็เดี๋ยวรอดูกันว่าการเจรจาสุดท้ายจะจบลงด้วยดีหรือไม่จะได้ย้ายหรือเปล่าโอ้โหถ้าได้ย้ายนี่โหดโหดมูลค่าในยี่สิบล้านยูโรหรือว่าเจ็ดร้อยล้านบาทนะครับก็อาจจะสามารถเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ก็รอวันปิดตลาดนะครับก็จะมีการประกาศออกมาว่ามีความฮือฮามากน้อยขนาดไหนแต่ว่าเอาจริงแนวรับของอินโดเนี่ยในการที่จะเจอออสเตรเลียในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเนี่ยคุณเลือกเอาสิเจอิเซสก็เซนเตอร์แบ็กนะครับเวเนเซียมิวซิลเกอร์ทเวนเต้อย่างเงี้ยค่าตัวโหดๆทั้งนั้นนะครับคุณจะให้ลงสนามหรือเปล่าอายุก็น้อยนะฮะยี่สิบสามปีหรือว่าจะเป็นเควินดิกส์จากโคเปนเฮเกนที่เพิ่งย้ายไปทางด้านของอ่ากลัดบักนะครับโมเลเชียบุนเชนกัดบักในเยอรมันนะครับหรือว่าแบ็กกอตนะครับแบ็กพูเงี้ยริกกี้ริโยจอร์ดี้อามัดก็มีตัวเลือกเยอะแยะขณะที่ตัวเสริมเข้ามาเนี่ย coming soon ก็โอเล่โรเมนี่นี่น่าจะเข้าพิธีสาบานตนนะครับไจโรริเดวาวแล้วก็มิเชลแบ็กเกอร์คือมาอีกเพียบนะครับกะว่าไปบอลโลกผมก็ไปสังเกตดูในคอมเมนต์เนี่ยทุกคนก็ค่อนข้างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าถ้ามาขนาดนี้เนี่ยฟุตบอลโลกในโซนเอเชียเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วสำหรับทีมชาติอินโดนีเซียเพราะว่านี่มันคือลูกเสี้ยวจากต่างประเทศชนิดที่ว่าโอ้โหสุดๆไปเลยนั่นเองนะครับอ่ะนี่คือข่าวสารในช่วงนี้ถ้าหากว่าชื่นชอบก็ติดตามกันได้ครับนะครับในการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ